คุณคงเคยได้ยินว่า พ่อแม่มักจะสอนให้พี่น้องรักกันเสมอไม่ใช่หรอ แต่ว่า เรื่องที่ฉันจะเล่ามันไม่ใช่ มันอาจจะเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นกับใครสักคน หรืออาจจะเป็นเพียงเรื่องแต่งที่ถูกใส่สีลงไปในหน้ากระดาษ แต่สำหรับแก้วการแล้ว สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นความทรงจำอันแสนเลวร้าย กระนั้น กลับมีเพียงเธอซึ่งเป็นผู้โชคดี ได้ถูกรับเลือกให้ลองสัมผัสมัน ทุกอย่างเริ่มต้นตั้งแต่วันที่พี่กิ่ง ผู้เป็นพี่สาวสุดที่รักได้เข้าร่วมค่ายจิตอาสาในหมู่บ้านอันห่างไกล ซึ่งอยู่ทางโซนภาคเหนือเป็นเวลา3 วัน 2 คืน เดินทางออกจากบ้านวันเสาร์ตอน 5:30 ไปยังจุดนัดพบที่บขส.พอเมื่อรถบัสจะเคลื่อนตัวออกจากตัวจังหวัด เธอจึงได้รับข้อความหนึ่ง และยังเป็นข้อความสุดท้ายของทริปนั้นจากอีกฝ่าย ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยววันจันทร์เย็นๆก็เจอกันแล้ว ดูแลตัวเองด้วยล่ะ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงประโยคเรียบง่ายและแสนดาษดื่น แต่สำหรับแก้วการที่ไม่เคยห่างไกลจากผู้เป็นพี่เลยสักวัน ทำให้ความวูบโหวงเข้ามาแทนพื้นที่ภายในใจ สร้างความเย็นเยือกมาตามระยางทั้งสี่ จนโดดคิดไปว่าตัวเองคงจะจับไข้แล้ว ยังไงโครงการนั้นก็เป็นหนึ่งในหน่วยกิตของนักเรียนชั้นม.6 ของโรงเรียนชลาลัยวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดเอที่โด่งดังและมีชื่อเสียง ในเรื่องการส่งเสริมให้เด็กทุกคนมีความรับผิดชอบต่อสังคม แต่ละปีมีรุ่นพี่ที่จบไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยระดับประเทศในเมืองหลวงได้ไม่น้อยไปกว่าโรงเรียนชั้นนำอื่นเลย นั่นเลยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้บุพการีส่งเธอและพี่กิ่งมาเข้ารับการศึกษาในที่แห่งนี้ ตั้งแต่มัธยมต้นจนตอนนี้ แก้วการอายุห่างจากพี่สาวเพียง2 ปี อีกฝ่ายเกิดปลายปี เธอเกิดต้นปี หากแต่ใบหน้าของพวกเธอกลับละม้ายคล้ายคลึงกันเหมือนกับแฝด ส่วนต่างก็ตรงที่พี่สาวนั้นผิวพรรณขาวผุดผ่องมาจากบิดา ทว่าเธอกลับมีผิวคล้ำแดดอย่างมารดา ผู้เติบโตมาจากครอบครัวชาวนา อาศัยอยู่ในจังหวัดแห่งนี้มาหลายชั่วอายุคนแล้ว ช่วงเวลา3 วันผ่านไปราวกับโกหก เด็กสาวไม่อยากจะทนรอพบพี่สาวที่บ้านได้ จึงขออนุญาตบิดาให้เธอนั่งรอที่ท่ารถ เพื่อนั่งรถกลับบ้านกับอีกฝ่ายแทน โดยไม่ลืมกำชับให้โทรบอกหลังจากขึ้นรถพร้อมกับพี่กิ่งแล้ว เธอรับคำอย่างขันแข็ง ก่อนจะเรียกวินมอเตอร์ไซค์ไปยังที่หมาย ช่วงเย็นของวันจันทร์ รถติดหนักจนมืดฟ้ามัวดิน ทำให้พี่คนขับต้องเบี่ยงซ้ายหลบขวา ซอกแซกไปตามซอยลัดเพื่อหลีกเลี่ยงไฟแดง กว่าจะถึงบขส.ท้องฟ้าก็ผันแปรเปลี่ยนเป็นสีแสดเสร็จแล้ว เอามาแค่20ก็พอน้องวันแรกของสัปดาห์ก็เงี้ย ขอบคุณค่ะ เธอยื่นแบงค์สีเขียวให้2ใบ พลางกระชับสายกระเป๋าเป้ของโรงเรียน มุ่งหน้าไปยังสถานีเบื้องหน้า รถบัสขนาดใหญ่ถูกจอดเรียงกันเป็นตับ ดูไม่ออกว่าคันไหนเป็นของพี่กิ่ง กระทั่งหางตาเหลือบไปเห็นร่างสูงเพรียวของใครบางคนกำลังลากกระเป๋าเดินทางสีส้มใบใหญ่ ก้าวตรงเข้ามาหาเธออย่างเชื่องช้า อะพี่กิ่ง แก้วการหันไปเรียกอีกฝ่าย แต่ทว่ารอยยิ้มที่เคยผุดอยู่บนใบหน้ากลับหุบลงทันทีที่เห็นพี่สาวอย่างชัดเจน เส้นผมสีปีกาเคยถูกมัดรวบตึงกลับยุ่งเหยิง จนดูไม่ต่างจากคนเพิ่งตื่น ใต้ตาดำคล้ำราวกับไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวัน ริมฝีปากสีอ่อนแตกแห้งเผยอเล็กน้อย แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา แก้วสบายดีไหม ทุกอย่างคล้ายกับเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าจริงๆแล้วแก้วการกลับไม่คิดอย่างนั้นเลย พี่กิ่งจากที่ชอบออกไปเดินเล่นในหมู่บ้านทุกวันตอนเช้า กลับหมกตัวอยู่ในห้องเป็นวัน โดยไม่เปิดไฟสักดวง ตอนกินข้าวด้วยกันตอนเย็นก็ทำเพียงนั่งมองข้าวในจานนิ่งๆขณะที่มือทั้งสองข้างจิกเล็บลงบนโต๊ะ ราวกับกำลังสะกดกั้นอะไรบางอย่างเอาไว้ ตกดึก แก้วการกลับได้ยินเสียงกระซิบกระซาบดังมาจากห้องด้านข้าง ซึ่งหัวเตียงของเธอกลับตรงกับห้องของพี่กิ่งพอดี ต่อให้พยายามคุมโปงหรืออุดหู เปิดเพลงร็อกวงโปรดเพื่อจะสามารถกลบเสียงน่ารำคาญเหล่านั้น ทั้งที่ในความเป็นจริงเธออยากจะเดินเข้าไปดูว่าอีกฝ่ายเป็นอะไร ถึงได้ทำแบบนี้ทุกคืน และทำแบบนี้มาเป็นเวลานานเกือบ1 สัปดาห์แล้ว หลังจากที่กลับมาจากค่าย 2-3 วันแรกแก้วการพยายามถามไถ่พี่กิ่งว่ามันเกิดอะไรผิดปกติในสถานที่แห่งนั้น หรือว่าไปเจออะไรไม่ดีมาหรือเปล่า แต่ทว่าคำตอบที่เธอได้รับกลับมา มีเพียงรอยยิ้มกว้างหน้าสีเสเอียน ในตาสีเข้มไร้ซึ่งประกายสดใสดังเดิม จับจ้องมายังใบหน้าของเธออย่างนิ่งๆไม่รู้ทำไมเธอถึงรู้สึกเหมือนกับสายตานั้นทะลุทะลวงไปถึงวิญญาณ พาให้ขนทั่วร่างลุกชูชันอย่างพร้อมเพรียง จนเธอนึกเสียใจที่ถามออกไป พอแผนแรกใช้ไม่ได้เด็กสาวจึงเลือกที่จะบอกกับมารดาเพียงลำพัง ก็ดันถูกผู้เป็นพี่สาวตามเกาะติดทุกฝีก้าวยิ่งกว่าเงาตามตัว ขนาดแค่เธอจะเข้าห้องน้ำที่โรงเรียนตอนพักเที่ยง ตอนออกมาก็ยังพบร่างสูงชะลูดของพี่สาว ยืนรอหลังเสาพร้อมกับจ้องเขม็งมาทางเธอโดยตาไม่กระพริบ กระทั่งแก้วการเริ่มระแวงกับท่าทางผิดปกติที่ว่า จนเก็บเอาไปฝันก็มี ทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวัน เธอจึงตัดสินใจลองเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ต ไม่แน่ว่าอาจจะมีใครบางคนพบเจอกับเรื่องประหลาดอย่างที่เธอเผชิญก็เป็นได้ ระหว่างที่นิ้วเรียวสไลด์ผ่านกระทู้ต่างๆบนหน้าเว็บบอร์ดหัวข้อลี้ลับ เธอกลับสะดุดตาเข้ากับชื่อ account ระดับ2ดาวที่มีชื่อว่า Dark Room 23 บอกเล่าเรื่องราวที่ตัวเองเคยพบเจอกับตัว หลังจากที่พี่สาวได้กลับมาจากการเข้าค่ายเช่นเดียวกัน น่าสนใจดี ไม่แน่มันอาจจะช่วยเธอได้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมดาร์กไม่ได้เข้ามาแชร์เรื่องผีกับทุกท่านเหมือนเดิม แต่ผมต้องการมาบอกเล่าวิธีการรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ที่อาจจะเกิดขึ้นกับทุกคนได้ทุกเมื่อ จะเชื่อหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของทุกท่านแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมขอเข้าเรื่องกฎ10 ข้อ ในการอยู่ร่วมกับพี่สาวที่เปลี่ยนไปของผมเลยดีกว่า กฎข้อที่ 1 ก่อนนอนทุกคืน คุณจะต้องเช็คให้ดีว่าหน้าต่างและประตูห้องของคุณถูกล็อกแล้ว มิฉะนั้นกลางดึกจะมีเสียงฝีเท้าเดินวนเวียนอยู่รอบเตียง พร้อมกับเสียงลมหายใจดังรดใบหน้า หากถึงขั้นนั้นแล้ว จงหลับตาต่อจนกว่าอีกฝ่ายจะเดินจากไป เพราะคุณคงไม่อยากเห็นในตาสีขาวโพร่งจ้องมัดท่ามกลางความมืดหรอกนะ กฎข้อที่ 2 ช่วงเวลาตอนเช้าจะเป็นสวรรค์ของคุณ พี่สาวสุดที่รักจะมีอาการง่วงซึมราวกับคนอดหลับอดนอน ขอแค่คุณทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ เธอจะไม่มีวันรู้ว่าคุณยังตื่นอยู่ ชีวิตของคุณในวันข้างหน้าจะสบายขึ้นกว่านั้นเยอะ กฎข้อที่ 3 บางครั้งเธออาจจะไม่ค่อยอยากอาหาร แต่มักจะชอบแอบเอาของสดมายัดไว้ตามซอกหลืบภายในบ้าน หรือยัดไว้ภายในห้อง ตามตู้ หรือร่องระหว่างเตียง พึงรับรู้ไว้ว่า เจ้ามือว่างเหล่านั้นล้วนยังมีลมหายใจอยู่ในช่วงหนึ่ง ก่อนจะถูกพี่สาวของคุณกระชากเครื่องในออกมากิน กฎข้อที่ 4 พวกสัตว์มักจะมีสัญชาตญาณพิเศษกว่ามนุษย์ เมื่อใดที่อีกฝ่ายเดินผ่านหมาหรือแมว สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะต่างพากันวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง คุณจำเป็นจะต้องจับพี่สาวของคุณให้แน่น เพื่อไม่ให้เธอพุ่งเข้าไปจับพวกมันมาหักคอ เชื่อสิ ตั้งแต่เรื่องบ้าๆพวกนี้เกิดขึ้นกับชีวิตผม ไม่เคยมีวันไหนที่ผมกล้าปล่อยให้เธอเดินออกจากบ้านคนเดียวเลย กฎข้อที่ 5 เวลาพวกเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ควรจะเป็นเวลาที่คุณมีความสุขที่สุด แต่คิดผิดถนัดแล้วครับ โทรศัพท์มือถือของคุณจะสั่นตลอด ไม่ต้องเปิดดูก็น่าจะรู้ว่าใครทักมา แนะนำให้อย่าเปิดข้อความดู มิฉะนั้นคุณอาจจะพบกับภาพศิลปะที่เกิดจากซากศพของหนู หรือแมลงที่พี่สาวคุณจับได้เต็มกล่องข้อความของคุณ กฎข้อที่ 6 หากคุณคิดจะบอกเล่าเรื่องนี้ให้คนในครอบครัวหรือคนรอบข้างแล้วก็ หยุดคิดได้เลย เธอจะเฝ้าติดตามคุณแจยิ่งกว่าเงาตามตัว โดยไม่ให้คลาดสายตาเลยแม้แต่ครึ่งนาที ยิ่งโดยเฉพาะตอนที่อยู่กัน2 ต่อ 2บรรยากาศรอบตัวของเธอจะเต็มไปด้วยความกดดันและเย็นเยียบ วันดีคืนดีคุณอาจจะกลายเป็นหนึ่งในของสะสมของเธอก็ได้ ถ้าคุณไม่ระวังตัว กฎข้อที่ 7 ข้อต่อไปนี้จำเป็นมาก โดยเฉพาะคนที่ใช้ห้องนอนรวมกับพี่สาวของคุณ เป็นไปได้ว่ากลางดึกอีกฝ่ายจะลุกขึ้นมาพูดพึมพำอะไรสักอย่าง ทั่วร่างกายสั่นเป็นเจ้าเข้า ผมกระเซิง จนเตียงที่นั่งอยู่กระแทกเข้ากับผนังเป็นจังหวะ โปรดจงรู้ไว้ว่าเธอกำลังติดต่อกับอะไรบางอย่างที่จากมา อย่าสนใจและนอนต่อไปอย่างมีความสุข เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะโดยไม่จำเป็น กฎข้อที่ 8 ถ้าครอบครัวของคุณจำเป็นต้องไปทำบุญที่วัดไหนสักแห่ง ตอนเช้าของวันนี้พี่สาวของคุณจะมีอาการร้องเสียงหลง ฟังดูคล้ายกับนกแสก บางก็เหมือนกับแมว ร้องออกมาดังลั่น พร้อมกับวิ่งเข้าไปหลบในห้องของเธอโดยไม่ออกมาพบหน้าใคร ขอให้คุณอดทนและเดินเข้าไปเคาะประตู แล้วบอกเธอว่าเดี๋ยวเย็นๆเอาของกินมาฝาก แล้วเธอจะค่อยๆสงบลงเอง ไม่ว่าคุณจะซื้อของหรือไม่ มันไม่สำคัญ เพราะอีกฝ่ายก็ไม่ได้สนใจอาหารมนุษย์อยู่แล้ว กฎข้อที่ 9 ทุกๆวันพระจะมีเหตุการณ์ปราบเซียนเกิดขึ้น ไม่ว่าใครก็ต้องจดจำวันนี้ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เพราะผมเคยเจอมากับตัวแล้ว เอาเป็นว่าย้อนกลับไปอ่านที่ข้อหนึ่งพร้อมกับนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกคุณนับถือมาก่อนให้ดีๆ มิเช่นนั้นผมจะไม่รับประกันว่าอีกฝ่ายจะทำเพียงแค่พังประตูเข้ามาหรือเปล่า กฎข้อที่ 10 ข้อนี้อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับพี่สาวของคุณเท่าไหร่ แต่ถ้าหากใครได้เข้าไปที่ค่ายแล้ว ห้ามก้าวออกมาจากอาคารที่พักหลัง 23 นาฬิกาเด็ดขาด เพราะการกระทำของคุณนั้นไม่เพียงจะนำพาเรื่องยุ่งยากมาสู่ตัวเอง แต่จะทำให้คนรอบข้างลำบากด้วยเช่นกัน หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมคงต้องรีบไปทานข้าวเย็นกับครอบครัวก่อน หวังว่าพี่สาวของผมคงจะไม่คลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกหรอกนะ แก้วการลอบกลืนน้ำลายเหนียวลงคอ ราวกับหินที่ถ่วงจิตใจของเธอหนักอึ้งทบทวี ไม่ได้มีเธอคนเดียวที่ต้องพบกับเรื่องราวน่าสยองขวัญและบ้าคลั่งแบบนี้ หากน่าจะมีเหยื่อผู้โชคร้ายอีกหลายคนที่ต้องสูญเสียพี่สาวอันเป็นที่รักให้กับสิ่งลี้ลับ น่าเสียดายที่เจ้าของกระทู้ไม่ได้บอกวิธีแก้ไขอะไรเลย บางทีพรุ่งนี้ตอนไปโรงเรียน เธออาจจะลองไปสอบถามเรื่องราวทั้งหมดจากเพื่อนของ จู่ๆเสียงประตูห้องนั่งเล่นเปิดออกอย่างเชื่องช้า แก้วการที่กำลังนั่งเอนหลังบนโซฟาสีฟ้าอ่อน พลันดีดร่างขึ้นนั่งตัวตรงแทบจะทันที ขณะหันซ้ายแลขวาหาต้นตอของเรื่องทั้งหมด สุดท้ายก็ต้องถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ไม่นานนัก เธอกลับรับรู้ได้ถึงสายตาบางอย่างที่ทิ่มแทงมาจากที่ไหนสักแห่ง ผ่านให้รู้สึกคันยุบยิบไปทั่วร่างกาย ประหนึ่งถูกมดแดงไต่ แก้ว อ่านอะไรอยู่งั้นเหรอ ฝ่ามือเย็นเฉียบเอื้อมมาจับที่ใบหน้าของเธอจากด้านหลัง ก่อนที่เสียงหัวเราะเย็นเยือกจะดังขึ้นเป็นจังหวะ พี่ขออ่านด้วยสิ เรื่อง การค้างแรมในอุทยานแห่งหนึ่ง ที่ไม่มีวันลืม เรื่องที่ฉันจะมาเล่าในวันนี้ แม้ฉันเองก็ยังไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองพบเจอ แต่มันกลับฝังรากลึกลงไปในความทรงจำของฉันอย่างไม่อาจขุดออกมาได้ หากใครสามารถไขข้อข้องใจในสิ่งที่ฉันเจอ ช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างใต้เรื่องด้วยนะคะ ทุกอย่างเริ่มต้นจากเมื่อ2 เดือนที่แล้ว ฉันกับแฟนที่คบกันมาได้5 ปี ตัดสินใจไปเที่ยวชมธรรมชาติยังเขตอุทยานแห่งหนึ่งแถวภาคเหนือ พวกเราเป็นคนบ้านเดียวกัน เติบโตจากฟาร์มและเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยในเมือง จึงได้มีโอกาสคบกันนับตั้งแต่บัดนั้น วันออกเดินทาง พวกเราเลือกที่จะไปรถประจำทาง และต่อรถรับจ้างเข้าไป เพราะอยากจะสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ และการพักผ่อนอย่างแท้จริง ทว่าใครจะไปนึกว่าตอนถึงที่โน่นจะค่ำมืด จนไม่เห็นปากทางเข้าอุทยานเลยสักนิด เสาไฟฟ้าสุดแค่500 เมตรก่อนที่หมาย เบื้องหน้ามีเพียงความมืดสงัดเท่านั้น โชคดีที่พวกเราพกไฟฉายกระบอกใหญ่มาคนละอัน แต่แฟนของฉันซึ่งขออนุญาตแทนด้วยชื่อเอ ก็ได้เสียขวัญไปแล้ว ทำให้ฉันจำเป็นต้องปลอบใจให้เย็นลงสักพักใหญ่ก่อน ก่อนจะเดินไปยังกระท่อมไม้ขนาดเล็กคล้ายศูนย์ให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยว ที่ตั้งอยู่ข้างต้นสน เสียงแม่น้ำในลำธารไหลเอื่อยชวนให้รู้สึกสงบ กลับกัน ความวังเวงของสถานที่ในยามโพล้เพล้ ทำให้ฉันอดรู้สึกขนลุกไม่ได้ พวกเราตัดสินใจเข้าไปสำรวจบริเวณกระท่อม เจ้าหน้าที่ร่างท้วมเดินออกมาด้วยสีหน้าเหนื่อยอ่อน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงทำให้ฉันปิดปากเงียบ ปล่อยให้เอพูดคุยกับชายคนนั้นให้เรียบร้อยก่อน จึงค่อยเดินทางต่อ หลังจากสอบถามเรื่องที่ตั้งเต็นท์และกฎระเบียบชัดเจน ก็ได้เวลาหาตำแหน่งตั้งเต็นท์ พี่เจ้าหน้าที่ใจดีเดินส่งพวกเราไปที่จุดตั้งแคมป์ที่อุทยานจัดเอาไว้ให้นักท่องเที่ยว จากมุมที่พวกเรายืนอยู่ หันหน้าออกไปเป็นหน้าผาสูงชัน เบื้องล่างมีลำธารที่ไหลมาจากน้ำตกขนาดย่อมตรงตีนเขา ฉันเพิ่งมารู้ตอนเห็นที่หลังขอบฟ้าสีแสดว่ามันยังไม่มืดสนิท แต่เนื่องจากเป็นช่วงฤดูหนาว 6 โมงกว่าก็ถือว่าค่ำแล้ว เจ้าหน้าที่กำชับพวกเราอีก 2-3 ประโยค ส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่รู้ๆกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้ามทิ้งขยะเรี่ยราด ส่งเสียงดัง หรือถ้ามีเรื่องฉุกเฉินอะไรให้โทรแจ้งเบอร์เจ้าหน้าที่กะกลางคืนได้ทุกเมื่อ พวกเราขอบคุณเขาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะหยิบข้าวของออกมาจัดเรียง โดยไม่รู้ว่าภายในคืนนั้นจะมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นจนทำให้พวกเรานั้น ไม่กล้าไปตั้งเต็นท์ที่ไหนอีกเลย ในเวลาตอนประมาณ 4 ทุ่มกว่า โดยความที่เดินทางมันเหนื่อยและเป็นเวลาที่ฉันนอนเป็นประจำ เลยขอตัวมุดเข้าเต็นท์ไปก่อน เอที่ยังคงดื่มด่ำกับบรรยากาศและเบียร์กระป๋อง ถูกทิ้งให้นั่งคนเดียวหน้ากองไฟ ฉันรู้ดีว่าสถานที่แห่งนี้ไม่มีอันตรายใดๆ เลยวางใจที่จะหลับไปแต่โดยดี หากไม่นานนัก ฉันกลับได้ยินเสียงคล้ายมีใครบางคนลูบขอบเต็นท์จนต้องลืมตาตื่น เหนือศีรษะมีเงาเลือนลางของมือยาวๆทั้งสองข้าง โบกไปมาคล้ายกับเรียกฉันอยู่ ฉันไม่รู้ว่าตัวเองนอนหลับไปนานเท่าไหร่ แต่เมื่อพบว่าเองยังไม่เข้ามา จึงค่อยๆรูดซิปและชะโงกหน้าออกไปดู กองไฟยังคงโชติช่วงอยู่เหมือนก่อนหน้านี้ แต่ไร้ซึ่งร่างของคนที่ตามหา บอกตามตรงว่ายามนั้นหัวใจของฉันหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยทีเดียว ยังไงอุทยานก็นับว่าเป็นป่า ยิ่งกลางคืนไม่มีไฟแบบนี้ ถ้าอีกฝ่ายเผลอไปสะดุดล้มหรือหลงทางขึ้นมา มันก็คงจะไม่ดีเป็นแน่ เมื่อคิดได้เช่นนั้น ฉันจึงรีบสวมเสื้อคลุมไหมพรม และออกไปเดินตามหาเอทันที เพราะไม่มั่นใจว่าอีกฝ่ายเดินออกไปไกลแค่ไหน หรือว่าเดินออกไปไกลหรือเปล่า ฉันเลยเริ่มหาตั้งแต่บริเวณที่เขาน่าจะไป ห้องน้ำของอุทยานถูกสร้างเป็นอย่างดีแต่ไม่ถึงกับหรู อารมณ์เหมือนห้องน้ำวัด แต่มีอย่างตรงกลางไว้ให้ขันตักอาบน้ำได้ ฉันตะโกนเรียกชื่อของเขาอยู่ 2-3 ครั้ง แต่ก็ไม่มีเสียงขานกลับมา เคราะห์ดีที่นอกจากพวกเราสองคนแล้ว ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นเลย ฉันจึงวางใจที่จะยื่นหน้าเข้าไปดูในห้องน้ำชาย ภายในนั้นสว่างและว่างเปล่า แม้แต่พื้นยังคงแห้งสนิท ทำให้ฉันเริ่มกังวลแล้วว่าเอคงหายตัวไปทั้งที่ยังไม่ได้อาบน้ำแน่นอน ทันใดนั้น ฉันกลับได้ยินเสียงไอแว่วมาจากห้องสุดท้าย ทั้งหมดมี5ห้องเรียงกันหันหน้าเข้าหากระจก ใจหนึ่งหวั่นเล็กน้อยว่ามันจะเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เอ เป็นไปไม่ได้เลยที่ฉันเรียกตั้งหลายครั้งแล้วเขาจะไม่ขาน พอตัดสินใจได้ว่าจะไม่เข้าไปดู เลยเดินหาต่อไปในส่วนที่ลึกกว่านี้ ฉันเดินกลับไปยังสะพานไม้ข้ามลำธารขนาดเล็ก ตรงจุดนี้แหละที่ไฟฉายเกิดเริ่มใช้งานไม่ได้ ทุกครั้งที่มันกระพริบเหมือนกับฉันจะเห็นเงาดำลางๆวิ่งผ่านหน้าเสมอ และไม่ทันได้เปลี่ยนไปใช้ไฟจากโทรศัพท์ เสียงกรีดร้องของเอพันดังขึ้นมาทางเดียวกันที่ตรงไปห้องน้ำฉันรีบวิ่งไปทันที ก่อนจะพบร่างของอีกฝ่ายที่หันหน้าเข้าหาต้นไม้ขนาดใหญ่ ไฟส่องไปเห็นแขนทั้งสองข้างที่เลอะเทอะขี้ดิน กางเกงสามส่วนนั้นเปื้อนโคลนเล็กน้อยคล้ายกับอีกฝ่ายไปล้มลุกคลุกคลานมายังไงอย่างนั้น ฉันเรียกชื่อเขาแต่อีกฝ่ายก็ไม่หันกลับมา กระทั่งก้าวขาไปทีละนิด และเอื้อมมือไปจับที่ไหล่ เอจึงค่อยๆหันหน้ามาหาฉัน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดผวา ไม่หลงเหลือร่องรอยของความเมาก่อนหน้านี้ ในตาเบิกโพลงจับจ้องมาที่ฉันราวกับได้เห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัว ริมฝีปากซีดเซียวจนไม่เห็นสี พอเขาได้สติว่าเป็นฉัน เขาก็เริ่มร้องห่มร้องไห้ ขอให้พาเขากลับบ้านไปทันที ภายในป่าเต็มไปด้วยสิ่งชั่วร้าย และหากไม่ใช่เพราะเขาได้ยินเสียงของฉัน เอคงไม่มีทางรอดมาจากตรงนั้นแน่นอน ตอนแรกฉันไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร เพราะฉันเองก็ยังไม่เจอผี หรือนางไม้ที่ไหนเลยตั้งแต่มาเหยียบที่นี่ สุดท้ายฉันเลยปลอบให้เขาสงบลง ก่อนที่เอจะไปอาบน้ำ ฉันยังนั่งทบทวนเรื่องราวที่ได้ยินอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว รถเที่ยวแรกก็คือตอน6 โมง ยังเหลือเวลาอีกเยอะกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น แต่ฉันไม่มั่นใจว่าเขาจะทนต่อไปได้อีกนานแค่ไหน ฉันนั่งดูฟีดใน Facebook ไปเรื่อยๆ จนรับรู้ได้ว่าเอเข้าห้องน้ำนานเกินไป ปกติเขาอาบน้ำไม่เกิน20 นาทีก็ออกมาแล้ว ฉันเลยต้องแวะเดินไปดูหน่อย ระหว่างทางที่เดินไปห้องน้ำ ลมกลางคืนพัดผ่านข้างหูทำให้ได้ยินเสียงคล้ายกับกระซิบจับใจความไม่ได้ เส้นทางประมาณ200 เมตรเริ่มไกลออกไปไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเริ่มรู้สึกไม่ดีที่วนกลับมายังป้ายบอกทางเป็นครั้งที่3น่าแปลกที่ก่อนหน้านี้ฉันก็ยังเดินผ่านตรงนี้ไปได้ ทำไมตอนนี้สถานการณ์กลับดูเหมือนว่าถูกผีบังตาไปซะอย่างนั้น แถมพอหยิบโทรศัพท์ออกมาจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ ดันไม่มีสัญญาณเลยแม้แต่ขีดเดียว ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าเป็นเพราะเหนื่อย ร้อน หรือว่าง่วง สภาพจิตใจของฉันย่ำแย่มากจนถึงขั้นอยากจะโดนผีหลอกให้มันจบๆไป ไม่อยากเผชิญหน้ากับเรื่องแบบนี้อีกต่อไปแล้ว แต่ในเมื่อยังตามหาเอไม่เจอ ฉันก็ไม่อยากจะยอมแพ้ไปอย่างนี้ ไม่ทันได้ก้าวต่อ หางตาพลันเห็นร่างไวๆเดินออกมาจากหลังต้นไม้ด้านข้าง ก่อนจะพบว่าอีกฝ่ายคือคนที่ฉันตามหาร่วม2 ชั่วโมง เอโผล่มาจากไหนไม่รู้ทั้งยังสวมเสื้อผ้าชุดเดิม เพียงแต่รอยเปื้อนถูกทำความสะอาดออกไปบ้างแล้ว เส้นผมก็ดูเปียกๆเหมือนเอาหัวไปจุ่มน้ำมา ฉันเกือบจะปล่อยโฮทันทีที่อีกฝ่ายเข้ามาใกล้ ฉันเอื้อมมือไปคว้าร่างของเขาเข้ามากอด ก่อนที่พวกเราจะกลับไปยังเต็นท์เพื่อเก็บข้าวของ ยังไงฉันคงไม่รอจนถึงเช้า เพื่อนั่งรถรอบแรกแน่นอน ถ้าจะต้องอยู่ที่นี่แล้วโดนผีหลอกไปจนเช้า ฉันหรือเอคงเป็นบ้าตายแน่นอน หลังจากเก็บของเรียบร้อย ฉันเลยติดต่อไปยังเบอร์ของเจ้าหน้าที่กะกลางคืน เพื่อสอบถามเกี่ยวกับท่ารถที่ใกล้ที่สุด ฉันไม่สนใจหรอกว่าจะต้องเดินไกลแค่ไหน อย่างน้อยระหว่างทางก็ยังมีเสาไฟฟ้าให้ความสว่างไปตลอดทาง ไม่ได้มืดอย่างอุทยานนี้ จนแล้วจนรอดก็ได้ข้อมูลมาว่า จากจุดที่พวกเราลงรถเมื่อตอนเย็นไปยังรีสอร์ทที่ใกล้ที่สุดเพียง1 กิโล แต่เขาสามารถขับรถไปส่งได้ ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเราแล้วจริงๆ ฉันบอกข่าวดีกับเอแต่เขากลับไม่ได้ดีใจไปด้วย ใบหน้าของเอนิ่ง ดวงตาเลือนลอย ดูเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น ถ้าไม่เห็นอีกฝ่ายเดินหิ้วของตามมา ก็คงนึกไปว่าคุยกับผีแล้ว พวกเราเดินมายังกระท่อมของเจ้าหน้าที่ ชายร่างผอมสูงสวมชุดยูนิฟอร์มออกมาทักทาย ก่อนจะขึ้นรถไปสตาร์ทเครื่อง ฉันกับเอเดินตามไปติดๆ พร้อมเอาของวางไว้ท้ายกระบะ ทว่าสิ่งที่แปลกที่สุดยังไม่จบเพียงเท่านั้น เจ้าหน้าที่หนุ่มกลับเอาแต่เรียกให้ฉันไปนั่งที่เบาะข้างคนขับ ทั้งๆที่ตรงนั้นมีเอนั่งอยู่แล้ว ด้วยความที่เกรงใจอีกฝ่ายเป็นทุนเดิม เลยไม่ได้โพล่งอะไรออกไป ได้แต่เก็บความสงสัยและอึดอัดเอาไว้ กระทั่งพอใกล้ถึงรีสอร์ทที่ว่า เจ้าหน้าที่ก็เอ่ยอะไรเกี่ยวกับการมาตั้งค่ายคนเดียว ทำเอาฉันมึนไปหมด ฉันเลยบอกเขาไปตรงๆว่ามาพร้อมแฟน และที่กลับก็เพราะเจอเรื่องแปลกๆในอุทยานจนอยู่ไม่ไหวแล้ว บัดนั้นเองขนทั่วร่างลุกชูชันพร้อมกัน อย่าว่าแต่ฉันที่ไม่ได้เชื่อเรื่องผีเท่าไหร่เลย ไม่ว่าเป็นใครที่ได้ยินสิ่งที่เจ้าหน้าที่คนนั้นพูดก็คงตกใจไปตามๆกัน งั้นเหรอ แล้วทำไมพี่เห็นน้องขึ้นรถมาคนเดียวล่ะ แล้วแฟนน้องไปอยู่ไหนซะแล้วล่ะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครพบร่างของเอ ฉันที่เจอเรื่องกระทบกระเทือนใจในครั้งนั้นทำให้กลายเป็นคนเก็บตัวและซึมเศร้าไปช่วงหนึ่ง บอกตามตรงว่าฉันยังไม่เข้าใจเลยว่าเจ้าสิ่งที่เห็นก่อนหน้านี้คือตัวอะไร แล้วตกลงแฟนตัวจริงของฉันหายไปไหนกันแน่ ข้อความจาก Evil Baby 14 ไม่แน่เขาว่าจะไม่มีอยู่จริงตั้งแต่แรกก็ได้นะ ข้อความจาก บัดดี้ซันท่า เฮ้ยเฮ้ยไอเม้นด้านบนเพอเจออะไรอยู่ เจ้าของกระทู้กำลังเศร้า ยังจะไปบิ้วซีซัวอีกเหรอ ข้อความจาก 666 เดท ขอไว้อะไรกับคุณเอด้วยนะคะ ข้อความจาก Demon is here ใช้เวลาแต่งเรื่องนานไหมอ่ะ อย่างนี้ทำไมไม่ไปแต่งนิยายเลยล่ะ ฮะ ไปแต่งนิยายขายเลยดีกว่าไหม น่าจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะ ข้อความจาก พิภพปีศาจ78 เรื่องนี้ทำให้ผมไม่กล้าไปตั้งเต็นท์อีกเลยหรือ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับ โอ้โหต้องบอกเลยว่าเรื่องแรกนะฮะพี่สาวเนี่ยไปตั้งแคมป์ไปเข้าค่ายในป่าเหมือนกันแล้วก็กลับมาแล้วก็เจอเรื่องอะไรแปลกๆเกี่ยวกับพี่สาวตัวเองส่วนเรื่องที่2เนี่ยไปตั้งแคมป์แต่ว่าไปกับแฟนแล้วแฟนหายไปไหนถ้าเพื่อนๆตกอยู่ใน2สถานการณ์แบบนี้จะเอาตัวรอดยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไปที่ด้านล่างนะครับ และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่มีนามปากกาว่า arcania.x ด้วยนะครับผมที่ได้เขียนเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ให้ผมได้เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับสามารถแวะไป support นักเขียนได้ที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ